สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็พอดี เอ่อมีคนถามมานะครับว่าจะ พรุ่งนี้ Community Day แล้วนะฮะจะเก็บตัวไหนดีนะครับ เก็บตัวไหนดีเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ ก็ผมจะเริ่มแบบนี้ละกันนะฮะแนะนำจากตัวที่น่าเก็บ นะฮะไปจนถึงตัวที่แบบระดับต้นๆเลยนะฮะที่ต้องมีเลยนะฮะตัวที่น่าเก็บนะครับกับตัวที่ต้องมีเนี่ยต่างกันนะ <laughs> จริงๆมันมันควรจะมีทุกตัวนะครับสำหรับท่าพิเศษนะฮะแต่ตัวที่ผมเลือกมาเป็นตัวที่ผม ชื่นชอบละกันนะครับชื่นชอบละกัน นะฮะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ที่ว่ามันควรต้องมีอะนะฮะควรต้องมีมาดูตัวแรกกันก่อนนะฮะก็คือ Electivire นะฮะ Electivire เนี่ยนะครับคือเขาเป็นโปเกมอนไฟฟ้าแต่ว่ามีท่า Flamethrower นะครับคือพอ Evo นะฮะ Electabuzz นะฮะเป็น Electivire จะได้ท่า Flamethrower นะครับซึ่ง ท่า Flamethrower เนี่ยก็ เอาไปตีเสาดำแก๊งล็อกเก็ตอะไรเงี้ยได้นะครับ เอ่อปีตีเสาดำแก๊งล็อกเก็ตนะฮะเนื่องจากมันเป็นไฟฟ้านะฮะไปตีตัว อะไรอ่ะไปตีตัวน้ำอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับแต่สำหรับ พี วี พี นะฮะท่ามันควรจะเป็นท่า Ice Punch มากกว่านะครับ Ice Punch แต่ว่า Flamethrower เนี่ยนะครับก็ใช้ได้ดีนะเป็นการหลอกล่อได้ดีอย่างเช่นสมมุติเขาเอาอะไรอ่ะ เอาอย่างอย่างผมเจอนะเอาอะไรนะปลาแบนนะฮะปลาแบนไอ้ Stunfisk นี่นะฮะแล้วเรามีท่า Flamethrower นะฮะ ไอ้ Stunfisk Galarian ก็โดนเผาได้นะครับอะไรประมาณนั้น นะฮะแต่ว่าท่านะครับ ที่ควรจะใช้ก็น่าจะเป็น Wild Charge Wild Charge นะครับ อ่านะฮะอันนี้เป็นตัวที่ผมชอบนะตัวที่สองที่ผมชอบนะครับ ก็คือตัวเกงก้านะครับตัวเกงก้า คือเกงก้าเนี่ยนะครับ อ่าจะมีร่างสองนะครับก็คือ Haunter นะครับ Haunter เนี่ยเอาไป พี วี พี ในลีกอ่าอย่างอย่างลีก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะคือ Haunter คือร่างสองของเกงก้านะครับ เอาไป พี วี พี เนี่ย ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ Haunter นะครับ ดีทีเดียวในลีกอ่าไม่ใช่ลีก หนึ่งพันห้าร้อย ดิลีก สองพันห้าร้อย นะครับ ลีก สองพันห้าร้อย เนี่ยโอ้โห Haunter เอ้ยจริงๆ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ได้นะ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ได้นะครับ Haunter ใช้ได้ใช้งานได้ดีนะ Haunter นะครับบอกไว้ก่อน นะฮะเจ๋งจริงเจ๋งจริงเร็วนะฮะ Haunter เร็วมากนะครับ แล้วก็เก่งก้าก็เอาไปใช้ลีกบนๆหน่อยนะครับเนี่ย ฮันเตอร์ คือคือเนื่องจาก มันเราจะได้จับเป็นอะไรนะ แกสบรีใช่ไหม ก็ถ้าจะเอาไป พี วี พี เนี่ยผมแนะนำ Hunter ก็คือร่างสองนะฮะถ้า Shadow Claw Shadow Punch แล้วก็ Shadow Ball นะฮะแจ่มมากนะฮะในส่วนของเกงก้านะครับ ในส่วนของตัวเกงก้าเนี่ยนะครับ เกงก้าเขาก็จะมีท่าในใน พี วี พี นะฮะ ท่าใน พี วี พี ก็คือ Shadow Claw Shadow Ball แล้วก็ Shadow Punch นะฮะซึ่ง Shadow Punch เนี่ยจะมีเฉพาะใน ใน Community Day เท่านั้นนะฮะก็หาไว้เลยครับลีก พันห้า สองพันห้า ลีกล่างเต็มหรืออัดเต็มอะไรเงี้ยก็มีเกงก้าไว้นะฮะสำหรับท่า Shadow Punch นะครับก็เป็นตัวที่ใช้ได้ดีนะฮะเร็วมากนะฮะก็ ลองลองดูนะฮะแล้วก็เอาไปต่อไอไออะไรนะไปสู้พวก เสาดงเสาดำอะไรเงี้ยนะฮะก็พอได้อยู่นะฮะ อ่ะตัวต่อมานะฮะ เอ็มโพเรียมนะครับ เอ็มโพเรียมก็คือไอไออะไรอะเพนกวินนะฮะ คือเขาเป็นโปเกมอนน้ำกับเหล็กนะครับโปเกมอนน้ำกับเหล็กก็แน่นอนโปเกมอนน้ำ starter เขาจะมีท่า Hydro Cannon นะอันนี้เจ๋งมากนะครับ Hydro Cannon ยังไงก็ต้องมี นะฮะเอ็มโพเรียมก็ใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีในการ พี วี พี นะฮะถ้า Community Day Hydro Cannon ยังไงก็ต้องมีนะฮะตัวนี้ต้องเก็บนะครับ อ่ะทีนี้มาอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือสลากอสนะครับ สลากอสนะครับสลากอสก็ยังเก็บได้นะถึงแม้บางคนอาจจะอ่าโวเป็นสเลกกิ้งแต่ว่าถ้าสมมติเอาไปใช้งานนะครับ อ่าเอาไว้ใช้งานร่างสองเขาเนี่ยนะครับ อ่าชื่ออะไรนะวิ วิ วิวิกาลอสนะครับเออวิกาลอสใช่ไหมร่างสองเขานะฮะไวกาลอสนะไวกาลอสนะฮะร่างสองเอาไป พี วี พี ใน Great League ได้เยี่ยมเลยนะฮะ ไวกาลอสนะครับ เป็นร่างสองของไอ เป็นร่างเดี๋ยวนะเป็นเป็นร่างสองนะครับใช่ไหมไวกาลอสป่ะอ่าไวกาไวโกลอสนะครับไวโกลอสนะฮะ เป็นเป็นร่างสองของไอ เรียกว่าอะไรอ่ะไอตัวนอนนอนนะตัวหมีไอลิงหลับนะครับ คือถ้าเขาเนี่ยนะครับที่แนะนำไป พี วี พี ก็คือท่า Counter Body Slam แล้วก็ Bulldoze นะครับแจ่มมากเลยตัวนี้ Bulldoze เนี่ยเอาไปโอ้โหถ้าเคาน์เตอร์ก็ไปตีเหล็กได้นะครับ Body Slam นะฮะถ้า normal เนี่ยตีได้หมดทุกทุกธาตุเลยนะยกเว้นธาตุผี นะฮะ Bulldoze เนี่ยโอ้โหเหล็กเจอ Bulldoze ไปเรียบร้อยเลยฮะแล้วปล่อยเร็วมากนะฮะ อ่า ไวโกลอสนะครับผมก็แนะนำไว้หนึ่งตัวนะครับเอาไปไว้ พี วี พี ได้นะครับถ้าก็ตามวิดีโอไปลอกเอาละกันนะครับหรือไปดูที่เพจก็ได้ นะครับผม อ่ะตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาจระเข้นะฮะ Feraligatr เนี่ยนะครับ อ่าตัวนี้จะได้ท่า Hydro Cannon นะครับท่า Hydro Cannon นะครับท่า Hydro Cannon เป็นท่า Community Day อยู่แล้วนะฮะตัวนี้ นะฮะ สำหรับ อ่าถ้าใครจะเอาไป พี วี พี นะฮะคือเนื่องจากท่าเขามีเยอะมากนะเขามีท่า Ice Fang ด้วยนะเออไปตู้สู้กับมังกรได้นะครับ ก็แล้วแต่จะใช้นะฮะ ถ้าเขามีท่าไอ้ Water Gun เนี่ยนะ Water Gun อ่าเป็นท่าพิเศษในตำนานแต่ถ้าไม่มีก็เอา Ice Fang ได้นะครับ ก็ถ้าใครจะใช้ก็คือมี Water Gun นะฮะซึ่งเป็นท่าพิเศษในตำนานแล้วก็ Hydro Cannon นะครับแล้วก็ท่า Crunch สำหรับ พี วี พี นะฮะ ผมจะเน้น พี วี พี เป็นหลักนะครับ คนชอบบอกว่าไม่มีตัวเนี่ยตัวพวกนี้ได้หมดนะครับ อ่ะทีนี้นะฮะ อ่า Sceptile โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ผมชอบมากนะ Sceptile เนี่ย Sceptile เป็นเป็นโปเกมอนพืชนะครับ คือเอาไป พี วี พี ไม่ดีเท่า อ่าเต้าวีโนซอลอยู่แล้วแหละครับ แต่นะครับ Sceptile เนี่ยนะครับเอาไป ตีเสาดำอะไรเงี้ยแจ่มนะครับถ้ามันออกเร็วนะฮะแต่ถ้าใครจะเอา Sceptile ไปไปลง Great League ก็ได้ Ultra League ก็ได้นะครับตัวนี้ Sceptile นะฮะ Sceptile ถ้าจะเอาไปลงลีกนะครับท่าแรกก็จะเป็น Bullet Seed นะฮะแล้วก็ Leaf Blade นะครับแล้วก็ Earthquake นะครับก็คือถ้าไปลงลีกก็คือหาโวแต่ว่าท่าอะไรนะท่า ใน Community Day นะฮะมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ <laughs> นะครับก็มีเก็บไว้แหละนะครับ Bullet Seed นะฮะ Leaf Blade แล้วก็ Earthquake นะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวต่อไปก็คือบาซิเคนนะครับบาซิเคน บาซิเคนเนี่ยนะครับเป็นโปเกมอนไฟต่อสู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีอ่าอะไรอ่ะมีร่าง Mega ด้วยนะตัวนี้นะฮะแล้วก็ได้ท่า Blast Burn นะฮะก็คือสามารถเอาไปใช้แทนชาลิซาร์ดได้ นะฮะเอาไป พี วี พี ได้นะครับไอตัวบาซิเคนเนี่ยนะครับ อ่าถ้าใครจะเอาไป พี วี พี เนี่ยนะครับผมก็แนะนำเป็นท่าเคาน์เตอร์ นะครับ Blast Kick นะครับแล้วก็ Stone Edge นะฮะส่วนท่า Community Day ก็ต้องหาเก็บไว้สักอันหนึ่งนะครับผม ตามรูปไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงตัวที่ผมแนะนำเลยว่าทุกคนต้องมีนะครับต้องมีเลยนะครับต้องมีต้องหามาให้ได้เลย นะฮะทั้ง เอ่อเอาไปใช้ในในลีกนะฮะเอาไปใช้ตี พี วี พี นะฮะ แล้วก็ตีเสาดงเสาดำได้นะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรก เกียราดอสครับผม อ่าเกียราดอสเนี่ยเนื่องจาก candy ก็หายากใช่ไหมครับ อ่าเขา ถ้าโวเนี่ยเขาจะได้ท่า Aqua Tail นะฮะ เป็นท่าที่ดีที่สุดแล้วครับสำหรับเกียราดอสในการ พี วี พี นะฮะ Aqua Tail เป็นท่าที่เร็วนะครับผมเอาไปใช้ใน Ultra League กับ Master League ได้นะฮะ ส่วน Great League ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผม แล้วถ้าใครได้สี shiny นะ สีแดงแจ่มมากเลยนะฮะ อ่ะเกียราดอสนะครับเอาไป พี วี พี Great League เอ้ย Ultra League กับ Master League ได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวต่อไปนะครับแมมมอสนะฮะแมมโมไวนะฮะแมมโมไวนะครับ เป็นโปเกมอนที่มีท่านะครับ ซึ่งเอาจริงๆมีท่าที่เอ่อเอาไปใช้ พี วี พี ได้นะครับแมมโมไวหรือเอาไปตีแบบเสาดงเสาดำอะไรเงี้ยนะครับ ตีบอสก็ยังได้นะแมมโมไวนะฮะ แต่ถ้าเอาไป พี วี พี นะครับ ผมแนะนำเป็นท่า power อ่า powder snow นะฮะ อ่า แล้วก็อะไรนะท่าน้ำแข็งนะฮะ Avalanche ปะเออ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ท่า Bulldoze ครับผม อ่า ตัวนี้มังกรเจอก็หนาวเลยนะ อ่า นะครับ อ่ะทีนี้ตัวต่อไปนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวรอง top เลยนะฮะ รอง top ที่ทุกคนต้องมีจริงๆนะครับ ก็คือชาลิซาดหรือว่าลิซาดอนของเรานั่นเองนะครับ ก็ชาลิซาดเนี่ยนะครับ บังเอิญว่ารอบนี้นะครับ น่าเสียดายที่เขาไม่ให้ไอ Blast Burn ด้วยนะฮะ คือชาลิซาดจะไปได้ท่าแรกนะครับ เอ้ยท่าท่า ใช่ใช่ชาลิซาดจะได้ท่าแรกเป็นท่าลมหายใจมังกรนะฮะ ใช่ไหม Dragon Breath ก็เอาไว้ใช้กับท่าอ่าอะไรนะพวกเมกานะครับ ส่วนถ้าชาลิซาดนะครับ จะเอาไปใช้ พี วี พี เนี่ย ผมแนะนำเป็น Fire Spin นะครับ Blast Burn ซึ่ง Blast Burn ต้องใช้การ์ดพิเศษเนาะ เพราะว่ารอบนี้มันโบไม่ได้นะฮะ แล้วก็ Dragon Claw นะครับผม ชาลิซาดใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ยังไงก็ต้องมีเนาะ รอง top นะฮะ ของผมให้เป็นนี่ครับไลพีเลียครับ ได้ท่า Rock Wrecker นะครับ ซึ่งเป็นท่าโจมตีชาร์จที่โจมตีได้ได้รุนแรงมากๆนะครับ รุนแรงมากๆเลยนะครับ รุนแรงมากๆ ซึ่งถ้า Rock Wrecker เนี่ยนะครับ จะได้เฉพาะใน Community Day ด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีหาเลยครับนะฮะ ถ้าใครจะเอาไป พี วี พี ผมก็แนะนำเป็น Mud Slap นะครับ Rock Wrecker แล้วก็ Surf ครับผมอ่าจริงๆไลพิเลียเนี่ย ผมแนะนำให้ไปพวกตีตีบอสตียิมก็ได้นะตัวนี้เจ๋งอยู่นะมันช้าหน่อยแต่ว่าตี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 แรงนะฮะอ่ามาถึงอันดับหนึ่งของเรานะ อันดับหนึ่งของเราเป็นตัว top ของผมเลยนะฮะ ก็คือเจ้าสแวมเพิร์ดนะครับ กับท่า Hydro Cannon นะฮะ Swampert เนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะ ใช้ได้ไหมตั้งแต่ยันร่างแรกยันร่างสาม <laughs> นะฮะ คือ Swampert เนี่ย พี วี พี แจ่มมากๆเลยนะครับ คือเนื่องจากเขาเป็นน้ำดินแล้วก็ปล่อยท่าได้ไว มากๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น Swampert ยืนหนึ่งเลยสำหรับผม คนต้องมีครับ เอาไปตีเสาดำตียิม ตี พี วี พี นะฮะ ซึ่งท่าที่ต้องหาเลยก็คือ Mud Shot นะฮะ Mud Shot นี่มีอยู่แล้วนะ เป็นท่าแรก นะฮะ Hydro Cannon ครับ ซึ่งจะได้เฉพาะ Community Day นะฮะ แล้วก็ Sludge Wave ครับผม ซึ่งเป็นท่าพิษนะฮะ อ่า อันนี้ อันดับหนึ่งเลยต้องมีเอาไปไว้ พี วี พี นะ ตีเสาดำก็ได้นะครับ แจ่มมากเลย นะครับ เนี่ยโปเกมอนเหล่านี้นะครับ ลองหาดูนะฮะ มันใช้งานได้ดีจริงๆ ส่วนตัวอื่นนะครับ ถามว่าใน Community Day เนี่ยนะครับ มันใช้ได้อยู่นะครับ อย่างไฟก้อน ไฟก้อนเนี่ยผมชอบเอาไปตีเสาดำนะครับ เอาไปตีเสาดำที่เป็นโปเกมอนดิน นะฮะ เขาจะมีท่าอะไรนะ Earth Power อะไรเงี้ยนะครับ ลองดูนะฮะ ลองดูแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ จริงๆเป็นเป็นตัวที่นอกเหนือนะครับ ก็คือชิปตรีครับ ชิปตรีเนี่ยเอาไป พี วี พี ได้นะครับ เอาไป พี วี พี ได้นะครับ เอาไป พี วี พี ได้บางคนโอชอบมากเลยมันตีเร็ว นะฮะชิปตี้เนี่ยนะครับ เอ่อถ้าใครจะเอาก็ลองดูนะ อ่าซึ่งซึ่งผมไม่ชิปตี้ผมไม่ค่อยชอบใช้อ่ะผมชอบใช้ ชิปตี้ที่เป็นชา Shadow มากกว่านะก็มีท่า Snail นะครับ Leaf Blade แล้วก็ Foul Play นะครับชิปตี้นะ นะส่วนยืนหนึ่งเนี่ยนะของผมเนี่ยสแวมเพิร์ดยังไงทุกคนต้องมีนะผมบอกไว้ก่อนเอาไป พี วี พี ตีเสาได้หมดเลย นะฮะยังไงก็ต้องมีนะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนมีนะฮะ อันดับหนึ่งเลยก็คือสแวมเพิร์ดเลยนะครับต้องมีนะฮะ พรุ่งนี้นะฮะกับมะรืนนี้นะฮะมีโอกาสโวแล้วก็เก็บตัวนะฮะ เก็บตัวเก็บ candy นะฮะแล้วก็ได้ X ไอได้ Stardust สองเท่าด้วยนะ อ่าก็เก็บให้ได้เยอะที่สุดละกันนะครับก็ขอขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะได้ shiny ได้ ไอ วี ดีๆ ได้ ไอ วี ร้อย shiny ไอ วี ร้อยกันไปเลยสาธุนะครับ <laughs> นะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ เอ่อผมเอาไว้แค่นี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาติชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ